สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งในรายการอาเซียนคาเฟ่ สำหรับวันนี้นะครับ ผมยังจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง โควิด -19 ที่มีผลกระทบกับพุทธศาสนา นะครับซึ่ง เรา ชาวไทย ชาวพุทธเมืองพุทธนะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่า โควิด -19 มีผลกระทบกับพุทธศาสนาระดับใดระดับหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับและในวันนี้ ผมมี วิทยากรนะครับที่ท่าน จะสามารถพูดคุยกับเราได้เต็มที่นะครับก็คือ พระครูศรีปริยัติกิจ เจ้าวาดวัดอีสานจังหวัดนครราชสีมา นมัสการครับท่าน
เจริญพรจ้ะ
ครับ ก็ เราจะพูดคุยกันในเรื่องของ ผลกระทบ ในพุทธศาสนาจากโควิด -19 นะครับก็ใน ประเด็นนี้นะครับผมอยาก ให้ ท่านพระครูนะครับเจ้าวาดวัดอีสานนะครับช่วย เล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่า ในพื้นที่ทางโคราช นะหรือแม้แต่ว่าอาจจะในจังหวัดใกล้เคียงทางภาคอีสาน มันมีอะไรที่เป็นผลจากโควิด -19 ที่สังเกตได้ ครับ
ผลจากโควิด -19 ก็ คือออกไปไหนไม่ได้ จะเดินทางไปไหนก็ รถโดยสารก็ไม่มี แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ ดูแลเรื่องสุขภาพ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ ผลกระทบก็คือ ญาติโยมเมื่อไม่ออกมาทำบุญไม่ออกมาวัด ก็พระก็ การขบฉันก็ลำบาก การขบฉันก็ลำบากอยู่ แต่สิ่ง หนึ่งก็คือเราเป็นวัดนี่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำไฟเหมือนกันนะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ก็ในขณะที่ต้องมีภาระตรงนั้นก็จะต้องรับผิดชอบ แต่ว่าในส่วนของญาติโยมก็ไม่ค่อยได้มา แต่พูดถึงในส่วนตรงนี้ญาติโยมก็ยัง มีเขาเรียกว่ายังดูความทุกข์ยากลำบากของพระสงฆ์อยู่ว่า ท่านขาดแคลนเรื่องอะไร ก็อาหารการขบฉัน ก็ อาจจะน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรตรงนี้ก็คือน้อยแล้วในส่วนของ ญาติโยมซึ่งเป็นห่วงพระสงฆ์ ในขณะที่ญาติโยมเป็นห่วงพระสงฆ์ก็จะมี ของใช้ประเภท ผ้าปิดจมูกปิดปากแล้วก็มีเจลล้างมือสำหรับล้างมือไปถวาย ทีนี้ก็คือ ปัญหาก็คือในส่วนหนึ่ง เขาก็ห้ามจัดกิจกรรม ห้ามจัดกิจกรรมใดๆก็จะจัดกิจกรรมก็ไม่ได้บางทีโยมก็โทรศัพท์มาคุย เพราะว่าไม่ได้มาด้วยตัวเองก็คือโทรศัพท์มาคุยว่า
สนทนาธรรม
<laughs> จะทำยังไงดีท่านเนี่ยโยมก็ อึดอัดเหลือเกินอยู่ที่บ้าน อึดอัดเหลือเกินอยู่ที่บ้านก็คุยกับคนที่บ้านสิโยมก็บอกอย่างนี้ คนที่อยู่ที่บ้านก็คุยกันไม่ค่อยได้นานหรอกปัญหาคนคุยกันได้ไม่นานหรอก ก็เลยให้ธรรมะไป
ครับ
บอกว่ารักให้เป็น เย็นให้ได้
ครับ
ใคร่ให้ดี มีเครดิต และทำจิตให้แจ่มใส
โอ้ ครับ
รักให้เป็น ถามว่ารักให้เป็นเนี่ยโยม เราลองมาให้รางวัลตัวเองดูสิว่า ทุกครั้งที่เรามีปัญหาเรามักจะเดินไปหาเพื่อนพูดคุย ในเรื่องที่อยากพูดอยากคุย แต่ตอนนี้นี่เรา มาอยู่บ้าน ในขณะที่อยู่บ้านเนี่ย คนที่เรารักกับไม่อยากจะคุยลองมาดูที่ว่า คนที่เราบอกว่ารักแต่ทำไมจึงคุยกันไม่ได้เนี่ยลองมาดูซิว่าเรารักกันให้เป็นนะว่า คนใกล้ตัวเราเขาก็เหงาเขาก็อยากจะคุยกันกับเรานะ ลองใช้ หลักความเมตตาว่า คุยเพื่อเป็นการปลอบใจดูแลจิตใจซึ่งกันและกัน
ครับ โอเค
นะลองคุยใจดูแลจิตใจของกันและกันตรงนี้ลองมาดูแลใส่ใจกันซะหน่อย พอบอกอย่างนี้โยมก็ เอาอย่างนั้นเหรอท่านใช่เอาอย่างนั้นเหรอโยม เราลองมาดูแลกันซะหน่อยเราดูแลสังคมนี่เราดูแลกันเยอะแยะมากนะแต่คนใกล้ตัวบางครั้งก็ไม่ค่อยได้ดูแล โยมดูแลอาตมาดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ในวัดนี่ก็ดูแลเยอะนะ แต่บางทีดูแลคนที่บ้านก็อาจจะดูแลไม่เท่าคนที่วัดนี่ก็มีเหมือนกันนะ
ครับ โอเคครับ ก็ จากที่เกิดสภาพโควิดนะครับเท่าที่ฟังดูว่าญาติโยมอาจจะไปวัดน้อยลง
จ้ะ น้อยลงจ้ะ
นะครับปัจจัยที่ไปถึงวัดก็น้อยลง
น้อยลง
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในส่วนของท่านก็ต้องบริหาร
บริหารจัดการให้ผ่าน
ให้ผ่านนะครับแต่สุดท้ายคือว่าญาติโยมก็ยัง
ยังคุย
อะไรเหมือนกับเป็น คนที่ยังอยากจะสนทนาธรรมอยากจะปรึกษาปัญหานะครับเท่าที่ดูท่านก็สามารถจัดการได้ก็ใช้ทางโทรศัพท์
ใช่ ใช่ จัดการเนี่ย ทางโทรศัพท์พูดคุย
นะครับก็อันนี้ผมถือว่าก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดี
จ้ะ
นะครับทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ดู จาก สื่อมวลชนจากสื่อทั้งหลายนะครับ
จ้ะ
มีภาพหนึ่งที่ ญาติโยมจะใส่บาตรนะครับ
จ้ะ
ก็เหมือนกับว่าต้องมีระยะห่างมี social distancing
ใช่
ซึ่งดูว่าเหมือนกับญาติโยมต้องทำไม้สอย
ใช่
ต่อ
ทำไมสอยนี่น่าจะเกินไป
ทำไม้สอยต่ออันนี้ของจริงไม่มีนะครับ
ไม่มี
ไม่มี
อันนี้เป็นล้อเลียนหรือเปล่า
โอเค ล้อเลียนนะครับก็ผมก็ยังเห็นว่าเหมือนกับเอาไม้สอยแล้วก็
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับอันนี้ก็คือไม่มีนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็คือของจริงไม่มี
ไม่มี จ้ะ
นะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เห็นนะครับมีช่วงหนึ่งทั้งสังคมนะ
จ้ะ ที่ จ้ะ
เหมือนกันเริ่มมีตู้ปันสุข
จ้ะ
นะครับมีตู้ปันสุขมีบ้านปันสุขมีรถปันสุข
จ้ะ
นะครับแล้วก็มีปันสุขจากทาง วัดหลายแห่ง
หลายแห่ง
นะครับเหมือนกับว่า ตอนนี้เป็นหน้าที่ของทางวัดนะครับทางพระ
จะสงเคราะห์ช่วยเหลือ
ที่จะ เอาปัจจัยไปสงเคราะห์
จ้ะ
อันนี้มันเป็นยังไงฮะอยาก ฟังรายละเอียดจากท่าน
ในส่วนปัจจัยก็คือก็พระก็ระดมทุนจากญาติโยม ผู้มีกำลัง เพื่อเป็นการแบ่งปันก็คือตั้งโรงทาน
อ๋อ
แจกอาหาร
ครับ
ตั้งโรงทานและแจกอาหาร ทีนี้อย่างของวัดอีสานเนี่ยก็ เข้าพรรษาปีนี้ก็คือว่า ชาวบ้านอาจจะปกติทุกปีชาวบ้านอาจจะไปถวายหลอดไฟ
อืม
ถวายเทียนพรรษาปีนี้ก็เลยบอกว่าเอ้าเดี๋ยวปีนี้วัดจะแจกหลอดไฟ
ครับ อืม
แจกหลอดไฟแต่ว่าเอาไปแจกในเขตพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งวัดอีสานอยู่ในเมือง
อืม
ก็พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็คือขาดแคลนก็นำเอาหลอดไฟไปแจก
ครับ อ๋อ
ทีนี้อย่างญาติโยมบางท่านบางคนเนี่ยก็เห็นว่าเราแจกญาติโยมอย่างนั้นเนี่ย เขาก็มีของมีเสื้อผ้ามือสอง
ครับ อืม
ก็เอาฝากอันนี้ไปแจกด้วย โยมก็ยังมีของปันแบ่งปันให้กันและกันเรียกว่าแบ่งปัน
ครับอ๋อ
ให้เขาได้มีความสุข
ครับพอพูดตรงนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่อง
จ้ะ
ที่ วิเศษมากๆสำหรับชาวพุทธ
ใช่
นะครับถ้ายามปกติ ญาติโยมชาวบ้านก็จะไปถวายปัจจัย
จ้ะ ถวายปัจจัย
ที่วัดนะที่พระแต่ในเมื่อเกิดเหตุการณ์
ใช่ จ้ะ จ้ะ
วิกฤตเกิดเหตุการณ์โควิด
จ้ะ
ทางวัดนะครับทางเจ้าวาดก็จะรวบรวมปัจจัย
จ้ะ
มาบริจาคให้ชุมชน
ช่วยเหลื
ช่วยเหลือ
อในส่วนที่ผู้ที่ขาดแคลน
ที่ขาดแคลนนะครับอย่างที่ท่านยกตัวอย่างว่าหลอดไฟ
จะหลอดไฟ
นะครับท้ายเหมือนกับ
จ้ะ
ญาติโยมเอาไปถวายวัด
ใช่
สะสมปริมาณหนึ่งถึงเวลาก็เอามาจ่ายแจก
สะสมบริ มาจ่ายแจกในเขตพื้นที่ทุรกันดารเขาขาดแคลน
ครับ ก็อันนี้ก็ถือเป็นผมว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากสำหรับพุทธศาสนาเรา
ใช่จ้ะ
นะครับเรื่องการแบ่งปันเรื่องการให้
นั่นแหละ
นะครับ
ตรงนี้แหละเขาเรียกว่ารักเป็น
รักเป็นอ๋ออันนี้ก็คือคำว่ารัก
รักที่จะให้รัก ช่วยเหลือสงเคราะห์หยิบยื่นให้
ครับอ๋อ ดี
คน คนที่เขา มีปัญหาก็ได้แก้ปัญหาไป
ครับ
เราในขณะที่รักเขาให้เขาโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ
อืม
โดยมุ่งหวังว่าจะให้เขามีความสุขจากสิ่งของที่เรามอบให้
ครับ
ก็เรียกว่าได้รักที่ไม่ต้องรอการผิดหวังไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมาย
ครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้นี่ผมยังมองว่าทางวัดนะหรือทางพระสงฆ์เนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ยังทำหน้าที่เป็นสะพานบุญ ด้วย
โอ้แน่นอนเป็นสะพานบุญจ้ะ
นะครับโอ้เป็นสะพานบุญนะครับ
จ้ะ
ตอนท้ายๆเนี่ย
จ้ะ
ช่วงหลังๆเนี่ยนะเริ่มมี เมนปันสุข
ไม่เห็นปัน
เมนปันสุขท่านได้ติดตามข่าวนี้ไหมครับหรือว่าได้เจอไหม
จ้ะ เอ้า คนเรานี่มันถึงแม้จะ ถูก เขาเรียกว่าอะไรล่ะปิดล็อกในเรื่องของการชุมนุมการทำกิจกรรม
ครับ
แต่ความตายเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้นะโยมอาจารย์
อืม ครับครับ
จ้ะความตายมันห้ามกันไม่ได้ในขณะที่เจอเขาเรียกว่า
อืม
เคอร์ฟิวสถานการณ์ที่ต้องปิดล็อกห้ามผู้คนไปชุมนุมกันเนี่ย แต่ว่าคนตายเนี่ยมันก็ไม่ได้ห้ามให้คนตาย
อืม
ความเป็นญาติความเป็นพี่น้องเนี่ยมันก็คือครั้งสุดท้ายของการที่จะส่ง
ครับ
กันดูแลกันเนี่ยก็มีมาแล้วเขาก็ยังไป
อืม
ทีนี้ถามว่าในขณะที่ว่า ชาวบ้านที่เขาไปอย่างนี้เนี่ยเขามีปัญหาเขาขาดแคลนรายได้นะ
อืม
เขาขาดแคลนรายได้ในลักษณะของเมนปันสุขเนี่ยก็คือมีที่โคราชเนี่ยจะมีอยู่วัดหนึ่ง ท่านเจ้าวาดบอกว่า ไม่ต้องมาถวายอะไรอาตมาหรอก เผาฟรี
อืม
ตายก็เผาฟรีในขณะที่เผาฟรีเนี่ยท่านยังมีหน้ากากแจกฟรีแล้วก็มีเจลล้างมือแจกฟรี
ครับ อ่า
ในขณะเดียวกันเนี่ยพระสงฆ์ในวัดเนี่ยก็คือ ก็ยังช่วยจัดสถานที่
ครับ
เก้าอี้ศาลา
อืม
ช่วยดูแลในส่วนตรงนี้
ครับ
ก็ถือว่า คนที่มีความทุกข์มาเนี่ย วัดก็ถือว่าในส่วนที่มีเมนก็ช่วยปันสุขให้ชาวบ้านที่เขามีความทุกข์อยู่แล้วนะมีความทุกข์อยู่แล้วก็ช่วยปันสุขให้
ช่วยปัดเป่า โอเค ครับ ก็ นะประเด็นนี้ก็ชัดเจนนะครับก็คือว่า
จ้ะ
เรื่องตายนี่มันห้ามกันไม่ได้
ห้ามไม่ได้
นะห้ามไม่ได้นะถึงแม้ว่า
จ้ะ
จำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดบ้านเราอาจจะประมาณแค่ไม่ถึง60คน นะไม่ถึง60คนแต่ว่าไอการตายในเหตุการชีวิตประจำวัน
ไม่ใช่ ใช่
นะเรื่อง
ก็คือป่วยด้วยโรคชราบ้างด้วยอุบัติเหตุแต่อุบัติเหตุไม่ค่อยมีนะ
ครับ โอเค ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ใช่เพราะการเดินทางลดลง
แล้วก็ด้วยโรคชราหรือว่าเจ็บป่วยไข้ที่มีอยู่นั่นแหละก็คือที่เขามีตรงนี้เสียชีวิตจ้ะ
ก็น้อยลง นะครับ ก็คือทางวัดหลายที่ก็บอกว่า บริการจัดงานฟรี
จากการฟรี
นะครับญาติโยมยัง
จ้ะจ้ะ
นะครับแล้วบางทียังได้อะไร <laughs> เป็นของกำนันบริจาคจากทางวัดไปอีกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับ
ใช่ จ้ะ
ก็คืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่จังหวัดไหน
จ้ะ
คือเขาถ่ายภาพมาว่าเมนปันสุขเนี่ยคือปกติ
อืม
เมนในวันเผาศพนะเราก็เห็นพวงหรีดเห็นอะไรต่ออะไรเยอะไปหมด
จ้ะ
ดอกไม้
อืม
ทำเป็นสวงสวรรค์อะไรประมาณนี้
จ้ะ
นะครับแต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยผมไม่แน่ใจจังหวัดไหนนะครับก็คือว่าเขาตกแต่งด้วยพูดง่ายว่าของใช้ของกิน นะครับเครื่องใช้ของกินอะไรทั้งหลาย
ใช่ จ้ะ จ้ะ
นะครับแล้วก็ปรับปรุงตกแต่งออกมามันก็สวยงามนะเป็นรูปนกยุงบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วสุดท้ายเขาก็แจกถุงคนละใบ
สวยงาม
ให้หยิบกลับบ้าน
หยิบกลับบ้าน
ตามความเหมาะสม นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนปันสุข
จ้ะ ปัน
ซึ่งผมดูแล้วผมก็ยังแอบยิ้มชอบใจ
จ้ะ
นะว่าโอ้ชาวบ้านนะวัดก็ยังมีความคิดในเชิงอะไรสร้างสรรค์นะครับจากเหตุการณ์
ใช่ จ้ะ
นะครับเพราะว่า ชั่วโมงนี้ดอกไม้ที่ไปเนี่ย มันก็จริงๆมันแพง นะแล้วมันก็อาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้
ใช่ จ้ะ
แต่ว่าพอเป็นของกินของใช้เนี่ยญาติโยมก็ได้ถือกลับไป
เจอกับบ้าน
นะก็เป็นการลดค่าใช้จ่าย
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
ก็นะครับจากที่ได้สนทนากับท่านเนี่ยผมก็คิดว่าอันที่หนึ่ง ในช่วงโควิด
จ้ะ
ทางวัดทางเจ้าวาดทางพระสงฆ์ก็จะมีวิธี
จ้ะ
อะไรเหมือนกับ แลกเปลี่ยนธรรมะกับญาติโยม
ดูแลจิตใจ
ดูแล ใช่นะครับอันที่สองก็คือเรื่อง จากปกติ วัดก็มีหน้าที่รับ อะไรรับบิณฑบาตรับปัจจัยจากญาติโยม
จ้ะ
แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับรับเหมือนกันแต่เอาไปกระจายต่อ
รับเหมือนกัน กระจายสงเคราะห์ช่วยเหลือ
นะครับ
จ้ะ
ทีนี้จากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยโควิดรอบของเราอาจจะถือว่านี่เป็นรอบแรก
รอบแรก
นะ รอบสองอาจจะมี หรือไม่มีหรือยังไงก็ตาม
ไม่อยากให้มี
ไม่อยากให้มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้
จ้ะ
ท่านพระครูนะครับช่วย
จ้ะ
อาจจะให้คำแนะนำนะหรือว่ามีมุมมองหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่อยากจะ
จ้ะ
บอกฝากญาติโยมหรือฝากบอกกับพระ
จ้ะ
ในพุทธศาสนาครับนิมนต์ครับ
ก็ต้องอาศัยความไม่ประมาท ทุกสิ่งทุกอย่างต้องตั้งสติ อยู่ในความไม่ประมาท อะไรก็ตามทีถ้าเราไม่ประมาทแล้วเนี่ยมักจะผ่านวิกฤตไปได้ด้วยดี ฉะนั้นก็คือฝากทั้งพระสงฆ์ทั้งญาติโยมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้เจ็บป่วย ก็คือ จงเป็นอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่ประมาท ถ้าไม่ประมาทแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะรอดและดำเนินไปได้ด้วยดี ขอเจริญพร
ครับ ก็ท้ายนะครับท่านพระครู ท่านก็ได้ให้บอกว่าการดำเนินชีวิต อยู่ในบนพื้นฐานของความไม่ประมาท บวกกับสติแล้วก็เชื่อว่าทุกคนทุกท่านจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน
ใช่ จ้ะ
นะครับ
ขอเจริญพร
ครับผมครับ